ค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ มีบางท่านสงสัยว่าเป็นแม่สำลีคลอดลูกนะคะ ไม่ใช่นะคะ นี่แม่สำลีแกว่งหางอยู่นี่ค่ะ เขาทำหมันเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็เป็นแม่ของเนี่ย แม่ของแมวตัวเนี้ย เนี่ย ที่นุกให้เขาชื่อว่าคำแก้วเนี่ย นั่นแหละค่ะ เขาเป็นแม่ลูกกันนะคะ สองคนนี้ คือแม่สำลีน่ะจะคลอดคำแก้วออกมาตั้งแต่นุกมาอยู่บ้านเช่าจนคำแก้วเขาโตเป็นปีแล้วนะคะ น้องคนนี้นะคะ ซึ่งไม่ค่อยให้นุกจับ ไม่ค่อยให้นุก คือไม่คุ้นเลยอ่ะ แต่กินอาหารกับเราอยู่นะคะ ก็คิดอยู่ตั้งนานนะคะ เนี่ยว่าจะทำยังไงดี เนี่ยแสดงว่ากลางวันเขานอนอยู่ตรงนี้นะคะ เขานอนแบบแมวเขาต้องนอนกลางวันเนาะ เนี่ยตรงนี้อะค่ะ วันนี้อากาศมันดี มันเป็นครึ้มๆนะคะ มันก็เย็นนะคะตรงนี้ แสดงว่าเขานอนตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขู่ เห็นเราก็ขู่ละ ดูสิ น่าสงสารจังเลย ดูน่ารักด้วยนะคะ ดูสิ <coughs> หน้าตาเขาน่ารักมากเลยนะคะ เขาแบบ เป็นหน้าเหมือนแมวพันธุ์นะคะ เหมือนกับ แต่ละตัวน่ารักมากเลยนะคะ มี3ตัว แล้วนุเชื่อว่า แม่คำแก้วเนี่ย คลอดลูกไม่เกิน3 คลอดลูกไม่เกิน3ตัว เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแมวที่ตัวใหญ่ ครั้งที่แล้วเขาก็คลอด2ตัวเองที่ว่าเขา ชื่อสายรุ้งน่ะ น้องสายรุ้งอ่ะ ที่รอดมาตัวเดียวอ่ะ นุกคิดว่าไม่เกิน3น่ะ ท้องเขานะคะ นุกก็นั่งคิด ไม่ได้นั่งคิด ไม่มีเวลานั่งคิดเลย ทำความสะอาดกรงเด็กๆไปก็คิด พาเขาไปเดินก็คิดว่าจะทำยังไงดี นี่เขาก็นอนเฝ้าลูกเขาอยู่นี่ เพราะว่าน้องขู่เหลือเกินนะคะ ขู่จริงๆแล้ว เนี่ยค่ะ กลางคืนมาก็เขาก็นอนอยู่ใต้เก้าอี้ตรงนี้ค่ะ นอนอยู่อย่างนี้นะคะนี่ นุกก็เลย <coughs> เอาอาหารไปล่อแม่เขานะคะ เอาอาหารเปียกไปใส่จานแล้วให้แม่เขาเดินไปตามอาหารเปียกไปไกลๆ แล้วก็นุกก็เลย ใส่ถุงมือหนาๆนะคะ แบบว่า เผื่อเขาดิ้นแล้วเขาเล็บเขาจะข่วนอย่างเงี้ยค่ะ นุกก็เลยค่อยๆแบบลูบหัวแล้วก็จับทีละตัว เขาก็ยังดิ้นอยู่นะคะ ยังร้องยังดิ้นอยู่เลย แล้วก็เอาเขาไปเข้ากรง เอาเขาไปเข้ากรง ที่พวกชบาอยู่แต่ก่อนนะคะ ก็เลยเอาเขาไปไว้ในนั้นทีละตัวทีละตัวเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ร้องมากนะคะพอจับเขามาเขาก็ร้องมากเนี่ยค่ะ นี่พอแม่เขา นุกก็เอาอาหารมาล่อเขาอีกนะคะแม่เขาเอามาวางไว้ใกล้ๆตรงประตูกรงอ่ะ แล้วเขากำลังกินอยู่อย่างเงี้ย เขาจะลืมหวงตัวเนาะเขากำลังกินอยู่นุกก็ยกจานเข้าไปไว้ในกรงแล้วก็ ค่อยอุ้มเขายกเข้ากรงเหมือนกัน คือแปลกมากนะคะเขาไม่มีปฏิกิริยาไม่ดุไม่อะไรนุกเลยนะคะสงสัยเขากำลังลืมตัวนะคะเขาก็กินอยู่เขาก็เลยลืมตัวว่า ต้องขู่นุกนะคะ สรุปแล้วน้องอยู่ในกรงแล้วนะคะ คือกุ้มใจเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีพายุเข้าวันที่ 26 27 ไปจนถึง บางทีถึงวันที่ 29 เลยนะคะ นั่นแหละนุกก็เลยกุ้มใจมากนะคะกุ้มใจมากนั่งอยู่โรงเรียนก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกอ่ะ เขาจะไปอยู่ตรงไหน หรือเขาอาจจะพาลูกหนีไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกังวลนะคะก็ อันนี้ดีมากดีจริงๆที่ยอมที่เอาเขาเข้ามาในนี้ได้นะคะ ทำยังไงเขาถึงจะชินกับเราแบบเล่นกับเรานะคะเดี๋ยวก็คงต้องใช้เวลา แล้วก็ อยากให้ <coughs> แม่เขาเนี่ย ได้ทำหมันนะคะได้ทำหมันเพราะว่า ไม่อยากให้เขาคลอดลูกอีกแล้วนะคะไม่อยากให้เขาคลอดลูกอีกแล้ว สงสารเขานะคะเดี๋ยวจะคลอดแล้วคลอดอีก นี่3ตัวนี่ยังไม่ได้ดูเพศเลยนะคะแต่มีตัวหนึ่งที่เป็นตัวผู้ มีตัวหนึ่งที่เป็นตัวผู้ละได้ดูอยู่ตัวที่เชื่องๆที่นุกจับได้ ก็ <coughs> ทุกท่านสบายใจได้นะคะคราวนี้เด็กๆเขาอยู่ในกรงแล้วนะคะ ไม่ได้ห่วงอะไรนะคะห่วงแบบห่วงกลัวเขาจะคาบลูกหนีกลัวเขาจะพาลูกหนีไปอีกไม่รู้จะหนีไปเส้นทางไหนแล้วทีนี้ ลูกเขาก็ยังเล็กเนาะ ก็กลัวหมาจะกัด แต่ว่า เขาเป็นพฤติกรรมแบบนี้2ครั้งแล้วนะคะครั้งแรกที่คลอด สายรุ้งกับพี่น้องของสายรุ้งเขาก็พาลูกมาหานุกแบบนี้ค่ะที่บ้านเช่า <coughs> ครั้งนี้เขาก็พาลูกมาหานุกอีกที่บ้านหลังนี้ <coughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขา ยังไงดี เขารู้จักว่าที่ไหนแบบน่าอยู่ปลอดภัยหรือมีอาหารกินอย่างนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ พาลูกมาหาเราทั้ง3ตัว นุกก็งงมากว่าเขามาทางไหน เขามาวิธีไหน เขาหนีหมามาได้ยังไง แล้วลูกก็เดินตามแม่มาได้เฉยเลย เพราะว่าเมื่อวานเนาะ เพราะว่าวันนี้เนาะ ก็ตื่นขึ้นมาก็เห็นแมวเด็ก ก็ตกใจหมดเลยนะคะ กว่านุกจะนึกออกนะคะ อ๋อ นุกก็คิดว่าแสดงว่าเขาคลอดลูก แล้วลูกเขายังไม่ตาย แล้วเขาก็พาลูกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ปรากฏว่าก็เป็นจริง ทุกอย่างเป็นจริง เดี๋ยวให้เขาแบบคุ้นชินกับเราเล่นกับเราดีๆก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เขาก็ จริงๆแล้วเขาก็คงอยากจะอยู่ในที่ที่สบายนั่นแหละค่ะ ตรงที่เขานอนข้างกรงนะมันลำบาก มันเย็นก็จริงค่ะ มันเป็นพื้นปูน มันเย็นก็จริง แต่ก็เห็นแล้วก็สงสารนะคะ พาลูกไปนอนอยู่ตรงนั้น ดูหน้าตา สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ